หืม
เยอะ
ลองเลยบอกอะ
ยังวะ อื้อหือ
แกะหอมแดงสดมา
อืม โง่ตั้งนาน
ตาสว่างเลย
อื้อหือ
เอก
สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ครั้งแรกเลยเด้อเพื่อนๆตั้งแต่ถ่ายคลิปก้อยกุ้ง น่าจะใช่เนาะครั้ง
ก้อยก้อยกุ้งสด
ก้อยกุ้งสดเด้อจ้า มามามาแซ่บๆนำกันเด้อ สิวโดดเด่นกันแล้วก็มีวาซาบิแจมด้วย
น้ำลายแตก
หนูนาก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า โอ้ กินกับข้าวเหนียวเด้อวันเนี้ย มา มาแซ่บๆกันเลยจ้า
มาครับพี่น้องเพื่อนๆ
ใกล้ๆเลยข้าวเหนียว
สักปัง
ไม่ได้มีช้อนเลยเด้นี่เราก็จ้ำเอาเลยเด้อเพื่อนๆชิมน้ำ อื้อหือก้มหัวหน่อย
อืมนัวโหน่งมาก แซ่บ
ดู
อืม เพื่อนๆ
อืมอืม
ตัววาซาบิ อืม
อืมมันน้ำอ่อนเพื่อนๆ
อืม
น่าสดน้ำมากเลย อยากสดน้ำโอ้ยช้อนไม่ได้เอามา อืมมะนาว สด
แซ่บ
วาซาบิยั่วมาก
อร่อยจริง
ไหนมาลองดิ ทุกทีกินวาซาบิกับซีฟู้ดใช่ไหมเพื่อนๆหัวอาจจะมินๆหน่อยนะจะ ไม่รู้ตั้งกล้องยังไงงงเหมือนกัน
อืม
เยอะ
ลองเลยบอกอะ
ยังวะ อื้อหือ
ข้าวเหนียวนุ่มมาก ไม่มีติดมือเลย
ช้อนไม่มีเพื่อนๆเลยสดน้ำ อืมอืมอืม อืม
แกะเลย
เอานี่สดน้ำ
แกะหอมแดงสดมา
อืม โง่ตั้งนาน
เดี๋ยว
ปั๊มอร่อย อืม โอ้เหี่ยแล้ว
อืม ของแขกสุดยอดมาก ถึงเลย
อืม
แก่เลย
นี่อะไรวะเนี่ย
ต้นหอม
ไว้ซดน้ำเพื่อนๆ แทนช้อน
โอ้แซ่บใส่พริกนิดเดียวอย่างนี้นี่ พริกพ่อเผ็ดมากเลย
เผ็ดดิ กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม ต้องมีวาซาบิ อืม เผ็ด แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืม
อืม
วาซาบิ ขาดไม่ได้ตั้งแต่หนูนา แต่ก่อนหนูนาไม่กินนะปั๊มชอบพากิน ติดเลย หมักนาว
มะนาวตาสว่างเลย
เสียวฟันเลย อืม
แกงอร่อยมากอ่ะ
แตงอร่อยชอบ
อืม ผัดใส่ไข่น่าจะ work อยู่
อืม
หั่นเป็นแว่นๆ แกงโอ้หอมสดน้ำ เพิ่มความฉุน อืม
วันนี้หน้าอาจจะหมิ่นหน่อยนะเพื่อนๆ ไม่รู้ตั้งกล้องยังไงก็ไม่รู้ แต่ละวันไม่เหมือนกัน เหลือขอบขอบ
คลุกเคล้า
กุ้งมะนาวต้องบอกว่ากุ้งมะนาวนะเนี่ยก้อยกุ้งมะนาวแล้วกันเนาะ
ใช่
อ้าวไม่กินละ กูหมดนะ
อืม
อือ
บ้ากระมัง อืม อืม
หนูน่าได้ทำกุ้ง กุ้งซีอิ๊ว รอจังหวะ กุ้งดองซีอิ๊ว
แซ่บ เด้งมากอะเนื้อกุ้ง
มีวาซาบิไอ้นี่ก็ drop ไปเลย
อะไร
<laughs> ไอ้นี่แหละ รสชาติไงมันขาดไม่ได้
แต่อร่อย กุ้งสดเนาะ
อืม เครื่องเทศก็เยอะเยอะ สามีก็ชอบกิน มามาแซ่บๆนำกันจ้า อือหือ
ข้างล่างโคกเลยเนาะปุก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 
เลยเครื่องเทศแล้วเพื่อนๆกุ้งเมื่อละ
เอา
อืม เอามองไม่เห็น ข้าวเหนียวมันเนี่ย
เพราะ
ปิดหีบแล้ว เครื่องเทศยังเหลือเยอะอยู่เลย เหลือมะนาวเหลือ หอมแขก
ดูดิ เขียววาซาบิ
วาซาบิเบื่อ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า